ทาง Facebook ของคุณพงศธรใช่ไหมเขาลงเรื่องราวเอาไว้บอกว่าที่อำเภอโพนทองคุณผู้ชมครับมีผู้หญิงถูกจุดไฟเผา
ค่ะ อืม
แล้วก็เบื้องต้นตอนที่ตำรวจไปเจอเนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นหมู่บ้านคำผักกูดอยู่ที่อำเภอโพนทองจังหวัด
อืม
ชุดสืบสวนสอบสวน
ร้อยเอ็ด
ค่ะ
อำเภอโพนทองกำลังเร่งสืบสวนสอบสวนนะครับในปมการ ทำร้ายนะครับเผา แล้วก็ทำร้ายร่างกายแม่ค้าขายโรตีที่ บ้านหนองสองห้องนะครับ ตอนนี้ก็กำลังไปที่จุดเกิดเหตุนะครับจุดที่ได้ทราบว่า โดนทำร้ายในจุดนั้นนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนเส้นบ้านคาบกูดนะครับ เป็นทางลัดไปบ้านหนองสองห้องนะครับ แล้วก็ในจุดบริเวณที่มีทางเจ้าหน้าที่ยืนเยอะๆในจุดโน้นนะครับ จะเป็นจุดที่พบรอยเลือดนะครับแล้วก็คาดว่าจะเป็นมีร่องรอยของน้ำมันนะครับแล้วก็มี
ผู้ชมครับแล้วถามว่าใครเป็นคนลงมือเผาคุณกัญญาเนี่ยนะฮะนั่นก็คือทางด้านนายชนสอนใช่ไหมเห็นบอกว่าปมทั้งหมดก็คือเลิกลากันไปแล้วกับแม่ค้าโรตีแต่ยังไม่อยากไปไหนใช่ไหม
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นหลังจากเกิดเรื่องจับได้ไหมครับเมย์
ทางด้านตอนนี้ผู้ก่อเหตุยังหนีอยู่ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวขอเปิดสภาพตอนที่ทางด้านฝ่ายหญิงนะฮะคุณกัญญาเนี่ยตอนที่เขาเข้าไปช่วยสภาพตอนที่โดนเผาทั้งตัวเลยเนี่ยนะฮะเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุคุณผู้ชมครับเราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณเอคุณเอเป็นลูกชายบอกว่าในชนสอนเนี่ยคุณผู้ชมฮะซึ่งมาติดแม่เป็นผู้ต้องหาซึ่งเพิ่งออกจากเรือนจำมาอยู่กินกับแม่เนี่ยจริงๆแล้วเห็นบอกว่าเอาจริงก็ไม่ได้เพิ่งอยู่นะอยู่กันมาสิบปีแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
<coughs> แล้วปรากฏว่ายังคงเสพยาเคยตีแม่จนกระทั่งไหลหลุดแม่เลยตัดสินใจเลิกลาเมื่อแปดเดือนก่อนแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่โคราชแต่ยังตามราวีโดยขู่แม่ว่าถ้ามีคนอื่นจะฆ่าให้ตายวันเกิดเหตุแม่ขับซาเล้งออกไปขายโรตีระหว่างทางกำลังจะกลับ เห็นบอกว่านายชนสอนดักอยู่แล้วเอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟเผาแม่พอเผาเสร็จตอนนั้นสองทุ่มมีคนโทรมาบอกว่าแม่ถูกไฟเผาเลยรู้ทันทีว่าเป็นฝีมือพ่อเลี้ยงและล่าสุดแม่ยังอยู่ใน ไอ ซี ยู เห็นบอกว่าอยากให้ตำรวจจับพ่อเลี้ยงให้ได้โดยเร็วเพราะพฤติกรรมของพ่อเลี้ยงเนี่ยโหดเหี้ยมมากๆถ้าจับได้อยากให้ประหารชีวิตมันเลยฟังเสียงคุณเอลูกชายของคุณกัญญาหน่อยครับ
เพิ่นขี่รถประกบไหมครับ เพื่อเพื่อสิฆ่าแต่ว่าหิบ่ตายเพิ่นขี่รถมาประกบครับบัดนี้เบียดเบียดเบียดลงข้างข้างนาครับ มันยังบ่มีคน
ครับน้อง
บัดนี้เพิ่นก็ตีก่อนครับ
อืม
นานาที่ตีก่อนเพราะมีคราบเลือด
ครับ หลังจากนั้น
ตีแล้วก็
สายไฟรัดคอ
เสียนแม่ล้มไหมครับ สายไฟหัดคอวันนี้น้ำมัน
สายชาร์จแบต
เออ
ล้นแล้วก็จุดไฟครับ ท้องท้องหาสิบตังค์ครับหาย
จากหาย แต่ว่าบ่ฮู้
เป็นอันพ่อเลี้ยงครับ สามีเก่าของ
ผู้ชมครับและที่โหดก็คือว่ามันดักกลางทางแล้วเอาน้ำมันเผาเขาตั้งเป็นน่ะล่าสุดนะฮะดูวงจรปิดหน่อยไหมเมย์เพราะว่าจะเห็นคุณกัญญาก่อนจะโดนเผาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเธอก็ออกไปขายโรตีค่ะขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ยนะคะตอน สิบห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีวนออกไปแล้วเธอก็จะขี่เข้ามาจอดที่บริเวณที่เธอขายโรตีค่ะก็ไม่มีอะไรหลังจากนั้นเธอก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากจุดนี้ตระเวนขายโรตีไปตัวที่สำคัญนะคะก็คือตัวที่เธอขี่ออกไปตอน สิบ ห้าห้าสิบสอง ค่ะซึ่งทางด้านนายชนสอนผู้ก่อเหตุเนี่ยเหมือนจะขี่มาแถวๆนี้แล้วคลาดกันแป๊บเดียวเองเนี่ยพอทางด้านของคุณกัญญาคนเจ็บเนี่ยออกไปจะเห็นทางด้านรถมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินของชนสอนคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ ขี่ผ่านมาแถวนี้ค่ะ แล้วก็มีการไปซื้อน้ำมันเบนซินมาเทใส่รถของตัวเองแล้วก็แวะไปซื้อของชำที่ร้านในหมู่บ้านนะคะจะมีกล้องวงจรปิดค่ะของทางด้านของผู้ก่อเหตุนะคะนายชนสอนค่ะ
ไหนมีภาพในชนสอนไหม นี่คือตอนคุณกัญญาที่ขับออกไปนี่แล้วมาแล้วฮะ
ออกไปใช่นี่ชนสอนมาค่ะ
โอ้โหเลวร้ายให้ดูหน้าชัดๆหน่อยนะฮะ ยังหนีอยู่ถูกไหม
ยังหนีอยู่ค่ะตอนนี้ค่ะ
นี่มาซื้อน้ำมันนะฮะอู้แล้วมันขับไปเจอกลางทางสาดปุ๊บแล้วจุดไฟเผาเลยเดี๋ยวเปิดภาพไอ้หมอนี่เอาไว้เรื่อยๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเธอจะเล่ขายโรตีเนี่ยตามหมู่บ้านหนองดงบ้านสองห้องแล้วก็บ้านคำผักกูดแต่จุดที่เธอโดนเผานี่ฮะ
ใช่
เธอโดนเผาก็คือที่บ้านคำผักกูดถูกไหมฮะซึ่งไอ้หมอเนี่ยไปดักคุณผู้ชมครับและนี่คือจังหวะที่ทางด้านของคนร้ายเข้ามาซื้อน้ำมันเดี๋ยวมีวงจรปิดในร้านด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
จะเห็นว่าชนสอนเนี่ยนอกจากซื้อน้ำมันแล้วยังมาซื้อเบียร์นะฮะสองกระป๋องไม่มีเสียงใช่ไหม นี่
มันจะมีเสียงตอนหนึ่งด้วยที่ทางด้านของนายชนสอนเนี่ยตะโกนถามชาวบ้านบอกน้องเห็นคนขายโรตีผ่านมาแถวนี้บ้างไหม แล้วเขาเนี่ยเหมือนมาซื้อน้ำมันเบนซินไปเติมด้วยเขาก็เลยคาดการณ์กันว่าไอ้น้ำมันเบนซินเนี่ยที่มีการเติมอาจจะดูดใส่ขวดหลังจากเติมเสร็จเพื่อเอาไปก่อเหตุลาดกับทางด้านของน้องกัญญาคนเจ็บ
ไม่เมื่อกี้เขาซื้อแบบเป็นขวดด้วยป่ะข้างหน้าร้านมันมีด้วย
ใช่ซื้อแบบเป็นขวดแล้วก็เติมแล้วก็ใส่ขวดไปด้วย
นี่ คุณผู้ชมฮะตอนนี้ยังจับไม่ได้นะครับอ้าว
ค่ะ